พอเรามีกระจกเยอะมันก็นำพามาด้วยความร้อนจากลดความร้อนยังไง กระจกภายนอกควรจะมีคุณสมบัติลด UV ลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้าน เพราะงั้นเนี่ยกระจกติ้นกระจกเขียวตัดแสงก็จะลดความร้อนแตกต่างกัน การใช้กระจกก็ควรจะใช้ให้เหมาะสมนะครับ มุมองศาในการสะท้อนเป็นส่วนสำคัญในการพิจารณาในการใช้กระจกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกดู คราวนี้ส่วนภายในเนี่ย reflect ของการสะท้อนก็มีส่วนสำคัญมากๆในการพิจารณากระจกเงานอกจากจะ reflect สวยแล้ว กระจกเงาเนี่ยก็ยังช่วยสร้างมิติ เช่นเรามีเสาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม กระจกเงาเนี่ยเอาไปหุ้มเสานั้นนะความรู้สึกของเสาเนี่ยก็จะหายไปละ มันมีความสำคัญที่ทำให้ห้องเนี่ยมันดูใหญ่และกว้างขึ้น สังเกตนะครับ เวลาเราต้องการความหรูหราเนี่ยความเรียบเงา ความสะท้อนแสง ถ้าในตำแหน่งที่เหมาะสม มันสวยงาม แล้วก็สร้างความหรูหรากระจกโบราณที่ใช้ที่แกรนด์เซ็นทรัลพอยต์ลุมพินีเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกับความหรูหราในอดีต พวกกระจกพิมพ์ลายก็เป็นกระจกสร้างลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของงานตกแต่งนั้นๆ กระจกเนี่ยมันมีความใสเนาะพื้นที่ในผิวของเขาเนี่ยถ้ามันมีลวดลาย แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่เราใช้ไฟช่วยให้เกิดความสวยงาม มันจะสร้างบรรยากาศได้ตามจินตนาการผู้ออกแบบเลยครับ